แน่วพ้องเลยมุนกรลังมาหลายเออริแดกเลกินเลือดไป สบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องวัสกุสุขอนเนาะวัสเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศกันยินดีตอนทำกอซูซองสติมสาดีซาลาอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอาโหพ่อสาตีมในมันนี่เป็นบรรยากาศอายามเช้าเช้าไงพี่น้องเลยประมาณหกโมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะตลาดนัดบ้านสติมสาดีเพื่อก่าพี่น้องเลยนี่ไทยแต่ตลาดนัดก็นจะเข้าเบื่อกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเลยดูนี่ ขระเจ้าขายยังหลายเศราสติออกไปว่ได้เนาะนี่ซีมีหลายย่างนี่เนาะพี่น้องนี่ตอนเศร้าเลยนี่ข้นหลายเมื่อนี่เพราะว่าเป็นตอนเศร้าเมื่อนี่ค้นหนาหนาจะหลายเนาะหนาลายแห้งเมื่อนี่หกโมงเศร้าพี่น้องเว้ยขนาดหกโมงเศร้าได้นี่ยังหลายเมื่อนี่แสดงว่าคนหลายเมื่อนี่พี่น้องเว้ย ขายแห้งเนาะลองกินก็ไ <creeping> ด <inside> ้หลายพี่น้องเลยทักเนื้อกะลายหมักสลีหมักทั่วมักแตงว่ามักบัวพี่น้องใส่เก่งแล้วไม้นี่เนาะเข้มเสียบขึ้แห้งนี่สติเลยพี่น้องเลยสติกขายนี่พี่ก้องสติกขายด้วยพี่น้องเลย เสียงก็อาจจะว่าโอยเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอโทษขอภัยหลายๆเพราะว่าอยู่ตลาดเสียงแบบเสียงขาเจ้าแบบหลายคนนะพี่น้องก็เลยอยากเสียงแบบอ่าเสียงดังแน่เนาะเสียงแบบข้าเจ้าของเราแบบอยู่ในตลาดเนาะพี่น้องเลยเหมือยากาศตอนเช้าเซา ต้องผ่าก um. ับพื้นพี่น้องเว้ยนี่เขาเจ้าว่าพอนยงสีเผาเนาะเผาลีไปจักพี่น้องเว้ยไขเครื่องไข่ฟองมาลายขนาดว่ากระเป๋างามแท้พี่น้องเว้ยกระเป๋านี่จะนุ่งงามคนกำลังลังลงมาพี่น้องเว้ยกััวแล้วมนี่ก็บคนสิ่ลายลัวตะโอนเนาะ เก่าก็บ่ค่อยลายเป็นไดไมอนี่ลายมือนี่าวันคานเบางหนึ่งนี่นอกบัวลายพี่น้องเลยคนหน่อยวันคานแต่นี่คือคนลายแห้งพี่น้องเลยะนะ่าบ้านสาวติ๊บที่น้องเลยน่าบพี่น้องเลย ขนาดเลยคุณมคกินด้ชดได้ของทุ่่นวีเลยจ้้า ลอดงามเลยคือ้ะับเจ้านะบอลลูนบอช่องิีลมแท้คือยืดอยู่เออช่องขีลมเทอันนี้อันนีู้่โตนล้ พี่น้องเลยมาแล้วพี่น้องเลยมุ่นกันลุงมาหลายเออช่างวุ่ขามากพี่น้องเ้ย จังงัวจังยังเลยเฮ้ยจิก้ินเาลือกไปคึมพี่น้องเว่ยมือนี่ขนาดว่าพกมุงปลายอะไรนี่ มันบ่กว๋อเลยเนาะก็ยังคึมยังแดนยังหมอกแห้งเนาะ มีคนกำลังอะไยังเนาะอ๋อคนขุ่มเครื่องพี่น้องเว้ยครับกเป่าเนาะครับคนขุ่มกับเป่าบ่อไผ่พี่น้องเว้ยเขาจาหุ่มนี่แตน้ำงามพี่น้องเว้ยคนกริ่มบางนะพี่น้องเว้ยท่าน ี่ทั้งคนเมื่อแล้วก็คนมาพี่น้องเด้อ7:00นแล้วล่ะเนาะเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ7:00นแดดยังบ่ออกแดดยังบ่ออกเนาะไปลเจ้าห่นะมเจ้าห่กระเป๋าพี่น้องเยเสือนวนว สาวบนมี่ยังไงเลยเลือกกระเป๋าจะเกี่ยพ่อละวอร์ดิวอกระเป๋าลายนี่นแม

ตัวเจ้าเจ้าผู้หันนะตัวน่ะงามเออพอดีเจ้านะ่ะพอดียืดเลยนบางนะพี่น้องไหมนี่แต่แม่ค่าเนาะลูกค่าคือเมื่อแล้วพี่น,น้องเมเ่อเกือบเบิดแล้ว ชาพันโบนโอ้เอาลวดกันบชาพันนะเมนไม่ค่ะกระเป๋าคักเลยงามจา้ะงามมอนกระเป๋าเราเกิบนะผู้ชาวพันครับคิ้ว ค่าหอาตลาดนัดเไนี่ยาน่ค่าลายทนี่เอาชื่อหราขายไยขายดีเด้คนชื่อไรผมเสือกมีพี่น้องเลยไมีแต้ตต้มง,งามน่าสงเสือกบึงสตรีปะ วัดแล้วพี่น้องเว้ยเด็ดท่านี้แหละเด็ดซีทุงพี่น้องเว้ยฝัวมีวสติครับขอบคนกับพี่น้องเ้ยยังเด็ดมองอยู่พี่น้องเว้ย,ย,ดย,ววยหดเจ็ดโมปลายเลย พี่น้องเลยบางเลยนะโบราณสตีพี่น้องเลนมาแล้วคุตัวดำบายดีเนะี่ยบายดีบายดีดิ้ดี้ได่ไปใช้ไปโรงเรียนบอกนอี่คือมาทางนี้คนบางแล้วคนขายก็เริ่มบิดเนี่ย ก็เริ่มเบิดคนขายก็เริ่มเมือ่อพี่น้องเลยตลาดนัดเนาะข้าวเดียวพี่น้องเลยไม่ได้โดนประมาณสองสโมงก็คือว่าคนเบิดสองสโมงก็คือเกี่ยงพี่น้องเลยคนเล็กน้อยก็กกเบิดแต่ว่านี่มันโมมีแดดเนาะมืนอนีสีครึ้มๆก็เลยแบบว่า,า,วายังเที่ยเนาะเวียนยังบอกเลยพี่น้องโอ้ยยังครึ้มคือเก่า สตรีปก็ได้ขึ้นมาในตลาดเนาะที่มั่ยแล้วพ่แม่พี่น้องเลยอ่าก็กัคนกับข้าเดียบเบิร์่พแม่พี่น้องเลยอ่าสตรีปก็ใชได้จบคลิปลงเพียงเท่าน,นี้เด้อพรมีพี่น้องเลยอ่ขาขัวมี่ก็ถือว่าขายเบิดอยู่พ่แม่พี่น้องเลยอ่าสตรีเฮ็ดก็ได้ อ่ะส,สติปีเต้จบคลิปลงเพลงอนคันี้เด้อพูดไพี่นอ้องเว้ยก่อนสิไปอย่าลืมกไดไลค์กดแชร์เดออ้อกดติดตามาเป็นกำลังใจให้สติปเนาะคิดจะต่อไปถ้าสติบาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภยัยหลายๆเด้อพูดไพี่น้องเว้ยโดยอาสติปีได้กล่าวคำว่าสบายดี